สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ คำทำนายปี 2567 โหรฟองสนานได้เผยคำทำนาย ผ่านแม่หมอสมัครเล่น เผยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี 2567 บ้านเมืองอยู่ในโหมดปฏิวัติเศรษฐกิจ เรื่องร้ายอย่างกวนเมืองให้ระส่ำ โดยภาพดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และดาวทักษาจรสำคัญปี 2567 พฤหัสบดีจรวงเล็บ 5 เดินในราศีเมษตั้งแต่ต้นปีถึงย้ายเข้าราศีพฤษภตั้งแต่ 30 เมษายน 2567 ถึงสิ้นปี พระราหูจรวงเล็บ 8 เดินในราศีมีน ตั้งแต่ต้นปีถึงเริ่มเป็นกาลกินีจรตั้งแต่ 21 เมษายน 2567 พระเสาร์จรวงเล็บ 7 เดินในราศีกุมตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นปี มีเดินผิดปกติ พระมฤตยูจรวงเล็บ 0 เดินในราศีพฤษภมีเดินผิดปกติ ตั้งแต่ต้นปีถึง 21 เมษายน 2567 เมืองยังตกภูมิราหูวงเล็บ 8 ถึง พฤหัสบดีวงเล็บ 5 เป็นกาลกินีจร พระจันทร์วงเล็บ 2 เป็นสีจร ระหว่างวันเกิดเมืองคือ 21 เมษายน 2567 ถึงสิ้นปี เมืองอายุเต็ม 242 ย่าง 243 ทักษาจรตกภูมิศุกร์วงเล็บ 6 พระอังคารวงเล็บ 3 เป็นสีจร พระราหูวงเล็บ 8 เป็นกาลกินีจร ทำนายว่าตลอดปี 2567 ปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในเมืองรัตนโกสินทร์มีดังนี้ เรื่องร้ายที่ต้องจับตา ตลอดปีมีโอกาสเจ็บหมู่ ตายหมู่ เสียหายหมู่ วิบัติฉับพลัน เศร้าเสียใจในวงกว้าง จะเกิดเป็นละลอกละลอกทั้งจากอุบัติเหตุร้ายแรง อาวุธปืน ระเบิด เลือด ไฟพิษ ควันพิษ เกิดได้ทั้งบนดินในน้ำ ลมฟ้าอากาศ ไฟ ตัวอย่างคือการสังหารหมู่ 38 ศพ ที่อำเภอนากลาง หนองบัวลำพู 6 ตุลาคม 2565 ซึ่งรอบใหม่จะเกิดขึ้นเป็นละลอกละลอกปลายปี เกิดเหตุกราดยิงที่สยามพารากอน สถานการณ์จะซาไปก่อนจะเริ่มรอบใหม่ต่อไป ข้ามไปปี 2567 คำทำนายปี 2567 จากโหรโสรจักรนวลอยู่ ดวงเมืองเดือนกรกฎาคม 2567 ปรับครม.หรือมียุบสภา ระวังอุบัติเหตุใหญ่ๆ เกิดขึ้นตลอดทั้งเดือน มีการตายหมู่จากเครื่องบิน รถยนต์ และทางเรือ เกิดแผ่นดินไหวสุดหฤโหดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย ตึกระฟ้าในกรุงเทพ พังทลายเป็นทิวแถว ฝังคนทั้งเป็นนับร้อยนับพันเหมือนมดหรือปวก เศรษฐกิจถดถอยเกิดโรคระบาดและภาวะขาดแคลนในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคโจรผู้ร้ายฉวยโอกาสปล้นสะดมการเมืองบ้านเรานั้นระส่ำระสายและมีภัยรอบข้างทำให้ดูเหมือนเกิดความคับขันมีอัคคีภัยร้ายแรงทั่วประเทศของประเทศไทยไฟป่าเผาผลาญไฟลุกโชติช่วงไปทุกหนแห่งมีการลอบวางเพลิงจะเกิดอุบัติเหตุหมู่เกิดรถไฟชนกันคนตายนับสิบและบาดเจ็บจำนวนมากบุคคลสำคัญ จะขัดใจกันจะตกจากตำแหน่งอาจจะมีการปรับครม.หรือยุบสภาระวังการก่อวินาศกรรมความตึงเครียดตามชายแดนยังไม่บรรเทาอยู่ในสภาพเดือดร้อนบ้านเมืองจะมีการปฏิรูปเป็นการเมืองใหญ่นักวิชาการคงจะถูกดึงเข้ามาช่วยแต่ ดวงดาวของบ้านเมืองคงถอยหลังเข้าคลองแบบชนิดกู่ไม่กลับ คำทำนายปี 2567 นิติสงครามอาชญากรรมลึกลับภาวะเงินเฟ้อการคลังอ่วม ผ่าดวงเมืองปี 2567 โดยอาจารย์พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติอ่านคำพยากรณ์เหตุการณ์สำคัญของบ้านเมืองจากอิทธิพลของดวงดาวสำคัญเริ่มจากดาวพฤหัสบดีปี 2567 โคจร2ราศีปัจจุบันโคจรตรงกับราศีเมษและจะอยู่ไปถึง 30 เมษายน 2567 จากนั้นจะย้ายเข้าราศีพฤษภไปจนถึง 13 พฤษภาคม 2568 ก่อนจะย้ายราศีเข้าราศีมิถุนตามตำราดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีเมษภพที่ 1 ของดวงเมืองประเทศจะเจริญรุ่งเรืองประชาชนมีความผาสุกการค้าการขายดีสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศดีมีสันติสุขศาสนาแพร่หลายกิจการการกุศลก้าวหน้าปีนี้อายุเมืองครบ 242 ปีดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรจะให้ความยุ่งยากให้ผลร้ายให้โทษทางด้านของกฎหมายศีลธรรมคือเกิดการใช้กฎหมายมาห้ามหันกันหรือที่เรียกว่านิติสงครามชิงไหวชิงพริบชิงผลประโยชน์ เดิมดาวพฤหัสบดีกุมกับราหูตรงกับราศีเมษ แต่ภาพปรากฏตอนนี้พระราหูย้ายเข้าราศีมีนส่วนดาวเสาร์อยู่ตรงกับราศีกุมช่วงปี 2566 ดาวตรีเทพส่งผลกระแสถึงกันดาวพฤหัสบดีถือเป็นจอมเทพส่วนราหูเป็นจอมมารเทพกับมารผสมกลมกลืนกันการตั้งรัฐบาลจึงออกมาตามดวงเมืองดวงดาวที่ผสมกัน ก่อนดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าราศีพฤษภในวันที่ 30 เมษายน 2567 อยู่ถึง 13 พฤษภาคม 2568 ดาวพฤหัสบดีอยู่เรือนเศรษฐกิจการเงินการคลังจะอำนวยโชคดีให้กับการเงินเศรษฐกิจ เศรษฐทรัพย์ทั้งหมดของประเทศการค้าการขายรุ่งเรืองภาษีอากรเพิ่มขึ้นแต่ประชาชนส่วนใหญ่จะเสียภาษีน้อยลงและได้รับอานิสงส์มาก ทว่าเกณฑ์ร้ายบาปพระเคราะห์การบัญญัติกฎหมายการเงินจะชะงักเพราะเกิดภัยจากคะแนนเสียงข้างมากกระทบพรบบางฉบับเกิดความวุ่นวายในพรรคการเมืองเกิดปัญหายุ่งยาก โดยเฉพาะกฎหมายการเงิน ถ้าดาวเคราะห์เบียนมาจากภพที่ 8 บุคคลสำคัญรัฐบุรุษบางคนก็จะถึงแก่กรรมและ ถ้าหากเกิดในภพที่ 11 หมายถึงรัฐสภาทำนายว่าสสคนสำคัญอาจจะถึงแก่กรรมและต้องมีการเลือกตั้งซ่อมนอสตราดามุสเมืองไทยหรือโหรโสรจะนนอยู่เปิดเผยคำทำนายปี 2567 เป็นปีแห่งไฟสงครามก่อการจลาจลก่อการร้ายเกิดการสูญเสียบ้านเมืองลุกเป็นไฟอันเป็นอิทธิพลจากพระราหูสถิตอยู่ราศีมีนภพวินาศและดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีเมษไปเข้าราศีพฤษภ เข้าทับดาวมฤตยูในวันที่ 30 เมษายน 2567 ดาวอังคารย้ายเข้าราศีเมษในวันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายน 2567 และดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีตุลในวันที่ 21 กันยายน 2567 และดาวเกตย้ายเข้าราศีตุลในวันที่ 4 ธันวาคม 2567 อ่านคำทำนายดวงเมืองไทยปี 2567 ได้ว่าเป็นปีแห่งการก่อการร้ายที่หนักที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยก่อให้เกิดการสูญเสียเลือดเนื้อถึงขั้นสูญเสียชีวิตเรียกว่าไฟเผาผลาญทุกหนแห่งเกิดความวุ่นวายทางการเมืองภายในรัฐบาลเกิดการแตกแยกทางความคิด ประเทศประสบกับภัยพิบัติจับตาสถานการณ์ภัยแล้งขาดแคลนน้ำเป็นวิกฤตการณ์ที่ไม่เคยประสบมาก่อนในรอบ100 ปีให้เฝ้าระวังการปลุกระดมม็อบต่างๆรังแต่จะทำให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟ อิทธิพลจากราหูเป็นวินาศกับลักษณ์ทำนายว่าความดื้อรั้นเอาแต่ฝ่ายตนโดยมิได้ผ่อนปรนใดๆจะส่งผลให้บ้านเมืองระส่ำเป็นเหตุให้ผู้ถืออาวุธต้องเข้ามาแก้ไขสถานการณ์จนบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ระวังน้ำพึ่งหยดเดียวก่อเกิดความเลวร้ายอันใหญ่หลวงได้